สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน
ฮู้แล้ว
บ่าวกัปตันเก็บ
สบายดี
ผักตำลึง
ป้าโต
ยอดมันงามงาม
พี่
ผู้ทางนอกก็เก็บเบิดละหำ
ตอนยามแลงน่ะมันจะสิตายเบิด ตอนยามแลงมันจะสิตายเบิด มันหลักมีตอนใดวะ
โอ้ หลักมีตอนใดก็ซะ
เอ้า
เก็บอยู่เลยๆ เก็บเท่าได้แห้งกระโปง
เครือนี้น้อยหนึ่งตะกี้นะ มันบ่มีหอนยอด คือว่าแล้วบ่แม่นยามมันป่ง
ฝนตกใส่แล้วมันกระโปง
ฮอดยามมันป่งแล้วบัด
โอ้ ปอหำ อยู่เทิงพุ้นนะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เฮ็ดได้วะ เอาไม้คันก้อมาก้อเอา
ยอดแก่แล้ว
เอ้า ต้นอันนี้ของอันพอเลิศคือตายครับ นี่ ดัก ด้วงดักบ่นะ
บ่ตายเลยเด้ ของมันแดด เบิ่งดูต้นของเฮากัน
<laughs>
นะ เหลืองก็เผาอยู่
<laughs> ว้า พี่น้องกันมาเห็นต้นไม้จะตกใจว่าด้วงดัก ว่าแล้วเพราะมันแดด
มันแดด มันฮ้อน ผูกต้นของเฮาสองต้นนะ ตายไปเลย
ฟ้าหำ เหลือแต่ผักตำลิงได้เขียวๆ นั่นแหละมา ว่าผักตำลิงมันยังเสยนะ นะ หุ่มแล้วผู้
เออ ผักตำลิงมัน ผักตำลิงอะนะ หดน้ำมันดิ
อะไร มันแม่นตินะของ
ของเฮาก็เบิ่งแหน่ผู้กะเพราอยู่
เออ
ตายสอง
แปลว่าอยู่หน้าเฮือนน่ะ มันได้กินน้ำเนาะ อยู่หน้าเฮือนน่ะเขียว
หดเลยมันอันนั้นบ่ตาย กับในสวนเฮานี่มันมี
ดึงลง อันนี้นะดึงลง มันขึ้นแล้วดึงลง นี่ ดึงให้มันลามแถวหัวนี่ ยอดอยู่ผู้ป้อหลายอีหลี คันขึ้นเอาได้ผู้ อยู่พุ่มดอกไม้ผู้ ดึงมันลง ดึงมันลง
ลองกินดิบๆ ลองเบิ่ง
นี่ ดึงมันลงแบบนี้ครับ
ได้เรื่องอยู่นะ พอแล้ว ต้มใส่มาม่าก่อน เอาบันไดบ่ มาขึ้นเอาบ่
โอ้ย บันไดมันสิขึ้นได้
ขึ้นเหยียบหลังคา
คันบ่ขึ้นหลังคา
อะไรกันวะ
โอ้ย หำด้วงดักแต่หำ
ขึ้นเหยียบหลังคาเลยตัดต้นมะเขียบ โอ้ บ่ตัดแล้วมันเป็นหมาก
ด้วงดักมัน บ่ได้ตายธรรมชาตินะ ด้วงดักมัน
ตายธรรมชาติ
คือห้อยเจ้าหดอยู่
ตายธรรมชาติ
ผู้อยู่ทางปลายมันผู้พี่น้อง ป้อ ผู้ยอดมัน
สิเอามันแนวใดอันนี้
อยากดึงมันลงแล้วแหละ ดึงกับพอดีขาด คันบ่เอาขึ้นไปปลดเอา ยัง หน่อไม้ มื้อวานนี่เอาไปแกงโลครึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาในกอนี่แหละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่สามสี่ตู้กำลังป่ง
มื้อนี้เบิ่งมดแดงมันออกเบิดแล้ว มื้อวานนี่มดแดงหุบจนบ่เห็นฮอดหน่อไม้
เอาขี้งัวมาถม ย่านแต่ไก่มาสะ
เอาสลามมาอืบเด้ สลามตัวทางออก
เก่า
ป้า ความมันแห้งมันแล้ง ต้นไม้ตาย มันบ่แม่นนะ หำหนนะ ต้นอื่นบ่เห็นตายขนาดนะ
อ๋อ ตุมาสีดาโปเลยสุก
บ่มีคนกินนะ
บ่มีคนกิน
ผู้ ป้า ยอดผักตำลึง
เบิ่งไปต่อยลงมากิน
มื้อแลงเมนูลวกผักพี่น้อง ผักตำลึงกับผักแป้งนัว โอ้ บ่าวกัปตันขึ้นล่ายอดมัน
ทางต้นอันนี้มันก็ต่ำลงอยู่แล้วนี่ ต้นหอมๆ นี่
ฮะ
พันต้นหอมๆ นี่ลงมันก็ต่ำลงเลย
สิดลงโลด สิดลงโลด หำหง่าตัวมันเพื่อไอ้มาใส่สังกะสีนะ
บ่ พันต้นหอมๆ แบบเนื้อลง
<laughs> คือข้านกะห่างๆ ซะ ห้องน้ำก็ได้ หืม ถิ่มลง ถิ่มลงนี่ฮาม พอนะ คือยังหลายอยู่ผู้ จับลาบอยู่
เอาไปเติม
เออ ถิ่มลง อู้ สีมือหับพี่น้อง ว้าว
เขาเอาสนิมแหละ
เออ หั่นลงงาตัวมันเดมานะ ผักตำลึง ผักตำลึงก็หื้อออกเบิดนะ คอยสร้างเอาจักหน่อย ไปพับนะตกได้นั่นนะ คอยสร้าง สร้าง สร้าง สร้างผักตำลึงนะถิ่มโลด ข้านหน่อยเสียว ระวังมันขาดเงือบ เออ ป้า มันขึ้นจนเป็นเฮือน แบบว่าแดดจนบ่ซอด แดด แดดจนบ่ซอดแล้วหำ
เพื่อนอีร้อยนะ กูว่าขี้เมียงกินเบิดแล้วสังกะสี ได้กะซอด
อยู่เฮือนครัวน่ะเด้ ซอด ขี้ไก่ขี้ใส่จนสังกะสีขาด ค่อยพันเครือผักตำลึงน่ะออกก่อนหำ พันออกแล้วมันก็แป๊บเดียวมันก็เบิด มันขาดไว เออ พันลงเบิดโลด
เสียดายมัน
มันสูง มันกินยาก พันลงกินต่ำๆ เอา
พันลงมันก็ตาย
เออ บอกกับว่าเสียดาย บ่อยากพัน แต่สาว Peng ว่าพันลงกินต่ำๆ มันกินง่าย
นี่มันสูงมันต้น
ระวังเด้อ บึ้มลงซา นาน <laughs> เครือผักตำลึงหาหัว <laughs> นั่นฮัม ให้มันขาดออกแต่ต้นเขียบนะฮัม นั่นนะ
ตู้
เก็บ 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 อ๋อ ยอดมัน เก็บไปให้แม่ใหญ่ โอ้ ผู้ หลายอีหลี แต่เสียดายเนาะครับเนาะ แต่เสียดายเว้ย เอาบ่ไม้เกาะ
บ่ มันต้องลงไปพันต้นอันนี้ ลงไปพันต้นอันนี้
ลงมาพันซะ พันมันถิ่มโลด หาวิธีให้มันกินง่าย อันนี้ไปให้แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
พันออกแล้วเนาะ แต่ต้น
เออ เก็บ เก็บเอายอดมันนะฮัม บอกกับว่าเสียดายพี่น้อง เอาลงมาแบบนี้เลย เอามันบ่ได้อืบต้นอันนั้น ของระบาดมึงบ่นั่นน่ะนะ นั่นน่ะ ต้นหมากอันนั้นน่ะ
หมากมี่
เออ หมากมี่ อย่าให้มันทับเด้อ เดี๋ยวมันสิเหนียวตาย
บ่
อย่าเงึงแห้งติแหละ <laughs> ต้นหมาก เออ เอาออกไปนั่นแหละ ว้า พี่น้อง ซ้ำสิกินบัดนี้ เดี๋ยวให้สาวจ่อยมาเก็บไปฝากแม่เรานำ ต้นน่ะสิเอาไปให้แม่ใหญ่ ตัวสิเอาไปให้เองบ่ หรือสิให้เฮาเอาไปให้ มันหักยอดบ่อย่างงามนะเนาะ มันบ่ได้ค่อยเก็บมันเนาะ
แล้วมันบ่งาม
เออ ยิ่งเด็ดยิ่งงาม ยิ่งอ่อนเขาว่า น่ะ โอ้ ดอกไม้พ่อเฒ่าได้สาเหตุนะ ปีนทางล่างแนวน่ะ
ต่างมัน
แล้วไพ่อยากมาเก็บเอาเด้อ ยอดตำลึงเนี่ยเอาลงมาเลยนี่ เออ เก็บง่ายๆ มาเอานะแม่ นั่งเฮ็ดหยังอันน่ะ <laughs> เกลือไก่พะนะ มาเก็บ
นี่มาเอาโลดนี่
มาเก็บเอาเด้อนี่ พวมเงื้องลงนี่ ทางเที่ยวกูกะเสียวแท้เด้ <laughs> อย่าคืองูสิมาผาดคออยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ดูทางเที่ยวนี่ เขาสิรอดกะเบิ่งแน่ ย่านงูนอนขวางทาง <laughs> ว่าไปก็ออกได้มาซะ ล้มอยู่ดอก พอ
ดึงลงมาอย่างเงี้ย ไอ้นี่ เอาขึ้นเลยสิ มันแต่งเป็นตาเที่ยว
เสียดายผักพี่น้อง แต่ว่ามันกะปลูก มันกะแตกง่ายอยู่ครับเอ้ย แผ่ มันแผ่ไวคือหยังนี่ครับ น่ะแป๊บเดียวนี่ หดเพราะว่าพุ่มห้าวอีหยัง บางครั้งเอาไปให้บ่ ว่าให้เพิ่นมาเก็บเอง กัปตันเก็บไปให้จ้อย
สิเบิดละ
เบิดเลย ได้ให้แต่แม่ใหญ่ ได้ให้แต่แม่ใหญ่ <laughs> สาวจ้อยมันโป่งมื้อหน้ายังเอาใส่กระปุก ให้นางขึ้น เอาตัวผู้เด่นยังหลายอยู่
สิปรุงอยู่ดอก
ผู้ห้าม คันนางสิกิน นางสิเอาเมือให้แม่ ให้นางเก็บตัวผู้ เทิงขึ้นไปผู้ ยังมีอยู่พี่น้อง สาวแพงสิขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อ สบายดี รอชมคลิปหน้าพี่น้อง